ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและบาสเกตบอลที่ดีที่สุดจากทีมงานจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจเฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 ตุลาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับฟุตบอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมที่ 2 ครับ โดยเกมนี้เป็นเกมใหญ่ครับเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียม ต้อนรับการเยือนทีมจากกรีซครับโอลิมเปียกอส โดยเจ้าบ้านครับ 11 คนแรกลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้น่าจะเน้นเกมรุกแบบเต็มที่มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเหนียวหนึบอย่างดาวิดรายายังคงเฝ้าเสาให้กับเจ้าบ้านครับ ส่วนแบ็คขวาวันนี้ยังคงใช้โจเรียนทิมเบอร์ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนแบ็คซ้ายยังคงเป็นหน้าที่ของริคาโดคาลาฟิโอรี เซนเตอร์แบ็คครับยังคงจับคู่กันระหว่างคู่เหนียวหนึบวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมาเกาเยส ส่วน3ประสานแดนกลางครับมีข่าวดีสำหรับแฟนปืนใหญ่ครับเกมนี้มาร์ตินโอเดนการ์ดน่าจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับ รวมถึงทางด้านมาร์ตินซูบิเมนดี้ดีแคลนไรซ์พี่ข้าวก็อยู่กันครบ 3ประสานแดนหน้าน่ากลัวสุดๆครับริมเส้นฝั่งขวาลากเลยเป็นบุกโยซาก้า ส่วนปีกซ้ายเอเบรชีเอเซ่ครับนี่ก็เล่นได้ทั้งตัวเพลย์เมเกอร์และริมเส้น ส่วนกองหน้าอาร์เตต้ายังคงไว้ใจวิกเตอร์โยเคเรสไล่ล่าตาข่ายกับเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ส่วนทีมเยือนครับวันนี้เป็นทีมรองบอลสำหรับโอลิมเปียกอสทีมจากลีกกรีซครับ แม้จะเป็นอันดับหนึ่งในลีกกรีซซุปเปอร์ลีกก็ตามครับแต่ถ้าเทียบกับอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นรองเยอะครับ โดยโค้ชของทีมเยือนครับโจเซ่ลุยส์เมนเดลิบาครับนี่ก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้างเป็นโค้ชจอมเก่าสัญชาติสเปนครับใช้ระบบ 4-2-3-1 ในวันนี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเพชชาลาคิส แบ็กซ้ายเป็นออเตกาส่วนแบ็กขวาเป็นโรนินาครับ เซนเตอร์แบ็กจับคู่กันระหว่างโลเรนโซปิโอรา เล่นคู่กับเรสทอส ส่วนกองกลางตัวคุมจังหวะเกมครับเป็นดานี่กาเซีย ประสานงานกับซานดิเอโกเฮเซ่ ปีกซ้ายวันนี้ใช้เป็นทางด้านดานิเอลโพเดนส์ครับ ส่วนปีกขวาเป็นสเตรฟเฟสซ่า กองกลางตัวรุกครับตัวเพลย์เมเกอร์ใช้เป็นควิกินโย ส่วนกองหน้าตัวเป้าครับวันนี้เป็นหน้าที่ของเอยูบเอลคาบีไล่ล่าตะข่ายกับทีมเยือนครับจากกรีซโอลิมเปียกอส โดยผลงานเกมล่าสุดของเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอล เรียกได้ว่าหลังจากที่เสมอกับแมนซิตี้แล้วก็ชนะพอร์ตเวลในศึกคาราบาวครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์พาร์คครับสามารถพลิกกลับมาชนะได้แบบเหลือเชื่อครับ2-1 แม้กรรมการก็ไม่เป็นใจครับแล้วก็เสียประตูไปให้นิวคาสเซิลก่อนด้วยครับ แต่สุดท้ายครับด้วยเกมรุกที่ดีและวินัยของอาร์เซนอลสามารถพลิกกลับมาชนะได้เก็บ3แต้มได้อย่างสวยงามจากประตูชัยของกาเบรียลมาเกาเยส ส่วนทางด้านโอลิมเปียกอสครับทีมจากลีกซูเปอร์ลีกกรีซครับ3เกมล่าสุดครับก็เสมอกับพานาธิไนกอส1-1ในเกมนอกบ้าน ถัดมาก็บุกไปชนะเอสเตรัสได้2-1และเกมล่าสุดเพิ่งจบไปหมาดๆครับสำหรับโอลิมเปียกอสครับ ก็เล่นกับทางด้านเลวาเดียกอสสามารถเอาชนะได้3-2ด้วยประตูชัยของควิกคินโยครับในนาทีที่ 90+6 วิเคราะห์ก่อนเกมในวันนี้ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอล เจอกับทีมจากลีกกรีซครับโอลิมเปียกอส โอลิมเปียกอสเองเป็นอันดับหนึ่งของกรีซในตอนนี้ครับส่วนอาร์เซนอลเป็นอันดับ2ในตารางพรีเมียร์ลีกแต่ถ้าพูดถึงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในเกมแรกอาร์เซนอลสามารถบุกไปชนะแอตเลติกคลับได้ครับ2-0ส่วนผลงานโอลิมเปียกอสในเกมเปิดสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับเล่นในบ้านเจอกับพาฟอส ลีกไซปรัสครับแล้วก็ไม่สามารถเก็บชัยได้เสมอกันแบบไร้สกอร์ 0-0 ครับเทียบฟอร์มกันแล้วครับอาร์เซนอลเองเหนือกว่าโอลิมเปียกอสทุกมิติและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มซะด้วยครับเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างจะเกรดห่างชั้นกันพอสมควรครับและอาร์เซนอลเองเล่นโคตรดุครับเมื่อเล่นในเอมิเรตสเตเดียมวันนี้ทุกสำนักจึงมองว่าเป็นต่อค่อนข้างมากครับประมาณ2ประตู แล้ววันนี้ผมเห็นด้วยตามน้ำต่ออาร์เซนอลนอนมาชนะอย่างน้อย2ลูกครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและบาสเกตบอลที่ดีที่สุดจากทีมงานจารย์เจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ @nba222